พอคนนั้นเขาจับสามแล้ว
เอาละทั้งคู่มีอะไรจะพูดกันหรือเปล่า
แผนของพวกเรานะ แผนของพวกเราก็คือใส่มั่ว
ข้าพลาดกันแล้ว
มั่นใจอ่ะเหมือนเดิมเลย
ข้าเอา
ฉันเป็นแชมป์
แดง
เอาละ
ได้ได้
มาตรงกลางท่านข้าตรงกลาง
ข้าทีมโจเซฟ
อืมพร้อมไหมทั้งคู่
พร้อมท่าน
พร้อม
แล้ว
ถ้าพร้อมแล้วก็ สามสองหนึ่ง ไซนัวเปิดมาไซนัวเป็นการต่อสู้ระหว่างทีมสามทหารรั่วกับสู้เพื่อลุงจอน อืมตอนนี้ประกบคู่กันอยู่มีแบ็กวิลเลียมกับเจมแม็กนัท แล้วก็เจเนลปะทะกับเดวี่โจน Bradley บอสตันปะทะกับบิลลี่บาโบ เป็นมวยเชิงหนึ่งต่อหนึ่งไม่มีการนัวซัวเลกัน อืมแต่มีการสับคู่แล้วยังไง
ชัดดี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 
อืม มีการซ้ายที
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ซ้ายทีขวาที ยังไงนัว เริ่มมีการนัวกันเกิด
เอ้ยบิลลี่เอาละ เข้ามาเข้ามา มาเดี๋ยวมา
ซัดกัน ซัดกันมีการซ้ายทีขวาทีระหว่าง Bradley ยังไง
ดีไม่ดีไม่ดี
โอ้โอ้โอ้หมัดขวาหนักหน่วง เริ่มหน้าโยกแล้วสำหรับบิลลี่บาโบ โดนหมัดซ้ายของเจเนล โอ้แล้วเจมยังไงดีเจมเจแม็กนัทโดนหมัดขวาจากดาวิดโจนไป
ได้แกก็ได้ได้ เยอะเลย
โอ้ มีคนเสียงกระอักเลือดแล้วตะกี้
ได้ได้
อู้ หมัดซ้ายหนักหน่วงแล้วยังไงซ้ายทีขวาทีเอาต่อยกันเองซะแล้วนะ
คนรองเท้าขาวต่อยเก่งมาก
สำหรับเจแม็กนัทกับเจเนล
คนรองเท้าขาวอ่ะ แม้เขาดูเชิงอ่ะเชิงแบบ
โอ้โหโอ้โหโอ้
ถอยไปเดี๋ยวเข้าก่อน
ใจเย็นพวกข้าไม่เกี่ยวนะ
ถอยก่อนนะ
สังเวียนลูกผู้ชาย ยังไงดี ยังไงบิลลี่ใส่รัว แต่บิลลี่เริ่มมีอาการเซยังไงดี เจแม็กนัทก็เริ่มมีอาการเซหน้าบวมแล้ว อู้เจเนลใส่หมัดขวาไปที่บิลลี่แล้วยังไงบิลลี่โดนมาซ้ายอีกหมัดนึงแต่กันได้แล้วสวน เอ้าเรียบร้อยบิลลี่ร่วงไปแล้ว โอ้เจเนลเผลอต่อยเสื้อตัวเองไปหนึ่งหมัด
เสร็จยัง
อ้าวแล้วกลายเป็นสองต่อสองยังไง